ไปเริ่มกันที่แรกนะคะที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 35 โดยชุดช่วยเหลือประชาชนกองพันฐานราบที่ 7 กรมฐานม้าที่ 2 ค่ะได้นำกำลังพลไปลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ที่ 8 และหมู่ที่ 2 บ้านนากล่ำตำบลน้ำไคร้อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์อย่างต่อเนื่องค่ะการปฏิบัติงานในพื้นที่ก็มีการสนธิกำลังร่วมกับกองพลพัฒนาที่ 3 เพื่อเร่งบรรจุดินลงในถุงขนาดใหญ่สำหรับนำไปใช้ในการปิดกั้นทางน้ำแล้วก็ถมกลบบริเวณคอสะพานที่ชำรุดเพื่อแก้ไขปัญหาความเสียหายของโครงสร้างพื้นฐานค่ะ นอกจากนี้กำลังพลยังได้ใช้รถบรรทุกน้ำของหน่วยฉีดพ่นล้างทำความสะอาดบริเวณถนนลานหน้าเสาธงชาติภายในโรงเรียนบ้านนากล่ำแล้วก็อาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนากล่ำเพื่อที่จะฟื้นฟูพื้นที่สาธารณะนะคะให้กลับคืนสู่สภาพปกติอย่างเร่งด่วนด้วยพร้อมทั้งจัดกำลังพลนำรถบรรทุกน้ำแจกจ่ายน้ำสะอาดให้กับผู้ประสบภัยจำนวน 5 คนค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ในโอกาสเดียวกันนี้นะคะกำลังพลได้ร่วมให้การต้อนรับพลเอกทรงธรรมจันเหี่ยวที่ปรึกษาแม่ทัพภาคที่ 3 ด้วยในโอกาสเดินทางมาเป็นประธานการประชุมหารือแนวทางบริหารจัดการน้ำและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมพร้อมทั้งได้มอบถุงยางชีพแก่พี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่บ้านนากล่ำด้วยค่ะ